ทำอะไรครับผม โอ้ โห mixer truck กับรถขนอะไรครับหน้ารถขนข้าวเหรอ
ใช่ อันนี้รถโม่คน อันนี้รถหมูขนข้าวเหมือนกัน
รถโม่โม่ข้าวได้ไงอ่ะ
ฮะ
รถโม่ปูนมาโม่ข้าวเหรอเนี่ย
อ๋อมันเอาไปส่งข้าวไง
เหรอครับ
อะไรมันเทไง
อ๋อ
เป็นรถตามดมหมู
ใส่ได้เหรอตรงนี้ ใส่แล้วครับ
เดี๋ยวขี้กันเราใส่นะครับ
ข้าวเข้าไปอยู่ข้างใน เอาแล้ว
โมโมโม โมโมนะครับดูสิดูสิเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหมูเช้าเลย
พี่ เอาแล้วครับโมแล้ว
ยังยังยัง
โมแล้วเพื่อนไหน นี่ครับ โอ้โหไหลใหญ่เลยเพื่อนไหลใหญ่เลยครับ โอ้โห โอ้โห เพื่อนๆครับรถโมมาเต็มแล้วครับดูเดี๋ยววินจะมาเทครับ เทเลย เอาแล้วครับไหลออกมาแล้วเพื่อนๆหมุนอีกทางนึงครับหมุนมาทางนี้ทางนี้ โอเคนี่ไงครับมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ข้าวไหลออกมาแล้วนะครับดูครับเพื่อนๆ
ยังยัง
โอ้ดูดู โอ้ โอ้โหดูนะครับ โอ้ยสุดยอดมาก ค่อยๆหมุน เต็มแล้วโอเค finish ปิดจับ
ยังยัง
โอ้โหออกมาเรื่อยๆครับ
ก็เปิดไปดูก่อนก็เปิดไปดูก่อน
โอเค หมุนแล้วครับหมุนมาเรื่อยๆ
เอ้า เร็ว
โอ้ดูนะครับ
ยังไงยัง
โอเค finish โอ้หมดแล้วครับไปล้างได้
น้ำใน
โอเคเอาแล้วครับ มาแล้วโอ้ดูดิ โอ้โม่กำลังตกครับ ใส่ลงไปใส่ข้าวโม่ครับเพื่อนๆ โอเคไหลมาแล้ว แล้วโอเค
ตอนนี้ มันคือจ้า